สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมพ์อีกวันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามนะคะ ทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ในหลายคลิปที่ลงออกไปนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับ feedback ในหลายๆท่านนะคะ ทั้งจากประเทศลาวแล้วก็ที่ไทยนะคะ ที่ส่งจดหมายทางอีเมลมานะคะ ก็ส่งอีเมลมานะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ก็ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ทั้งทั้ง Facebook แล้วก็อีเมลนะคะ ต้องขอโทษทีช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้า Facebook นะคะ พอดียุ่งๆอยู่นะคะ วันนี้ก็ขอมาพูดคุยเรื่องราวอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็น่าสนใจให้กับในหลายๆท่านนะคะ ที่กำลังคิดจะหาแฟนต่างชาตินะคะ แต่วันนี้จะขอฉีกประเด็นเรื่องราวออกไปนิดนึงนะคะ ในหัวข้อที่จะพูดในวันนี้ก็คือจะพูดถึงหัวข้อประเด็นในเรื่องของเด็กไทยยุคใหม่นะคะ ที่เริ่มหาแฟนหนุ่มต่างชาติกันตั้งแต่อายุเด็กๆ สิบสามถึงสิบห้า ปีนะคะคือช่วงวัยนี้นะคะ ก็คือสาเหตุที่มาพูดเรื่องนี้นะคะ ก็ได้รับได้ได้ตอบอีเมลนะคะ แล้วทีนี้ก็ได้ตอบอ่าได้ตอบคำถามในหลายคนนะคะ ก็คือในหลายคนนั้นก็คือยังเด็กกันมากนะคะ แล้วทีนี้ก็ได้เห็นเพื่อนๆในหลายคนที่ให้ข้อมูลมานะคะ ในเรื่องของที่เขาเปิดบริษัทรับจัดหาคู่แล้วก็เด็กๆเด็กกันมากๆ สิบสาม ปีอะไรต่างๆไปสมัคร วันนี้ก็เลยจะมาพูดเรื่องนี้นะคะ เพื่อจะให้สังคมนั้นได้รับรู้ไว้นะคะ หรือว่าพ่อแม่นั้นได้รู้ไว้นะคะ ว่าลูกตัวเองนั้นเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ สังคมทุกวันนี้นะคะ ยอมรับว่ากระแสการหาแฟนหนุ่มต่างชาตินั้นก็คือเยอะมากขึ้นเนื่องจากสัดส่วนของหนุ่มไทยที่กับสาวไทยนั้นคือสัดส่วนนั้นแตกต่างกันมาก การเปิดโอกาสสร้างทางเลือกในการหาคู่ครองหนุ่มต่างชาติไม่ใช่เรื่องผิด ก็คือทำให้ตัวเองนั้นเปิดโอกาสมากขึ้น ได้เจอได้แต่งงานกับหนุ่มต่างชาติกันมากขึ้น ในหลายคนที่มีวุฒิภาวะพร้อม มีหน้าที่การงานได้เรียนจบมีงานมีการทำกันแล้วนั่นคือเป็นสิ่งที่ดีที่ถึงวัยที่เขาควรที่จะแต่งงาน แต่เด็กๆนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า คุณคิดอะไรอยู่ตอนนี้ ที่คุณมาเล่นเว็บเดทออนไลน์ ที่คุณเดินเข้าไปสมัครบริษัทรับจัดหาคู่ ไม่ว่าจะส่งข้อความไปสอบถามอะไรต่างๆนะคะ คุณคิดอะไร คุณจะเห็นว่าคุณอาจจะเห็นมีความเชื่อว่าในหลายคนที่แต่งงานกับต่างชาตินะคะ เขามีสามีฝรั่งที่แบบสามีรวยอะไรต่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆ สร้างบ้านสร้างเรือนมีกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรต่างๆ คุณคิดนะคะ มันไม่ผิดนะคะ แต่คุณจะเชื่อไหมคะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับต่างชาตินะคะ คือเวลาเรามาอยู่ต่างประเทศคือเราทำงานค่ะ เราทำงานเงินทองนะคะ สามีเขาไม่ได้ให้เป็นกอบเป็นกำขนาดนั้น หลายๆคนนะคะ ก็ทำงานกันเองค่ะ เขารับผิดชอบกันเอง การที่เขามั่งมีร่ำรวยมานั้นก็คือมาจากตัวของเขาเอง ในหลายๆคนนะคะ มาอยู่ต่างประเทศประสบความสำเร็จกันมาก เพราะอะไร เพราะพวกเขาเหล่านี้มีวุฒิภาวะพร้อมแล้ว เวลาเข้ามาอยู่ต่างประเทศก็คือวุฒิภาวะในการสร้างครอบครัว วุฒิภาวะในการไปที่จะไปต่อยอดอาชีพของตัวเอง ที่จะไปหางานทำ ที่ไปทำอะไรต่างๆ ที่มันได้เงิน แต่ในขณะที่น้องๆหนูๆหลานๆ ใช้คำว่าหลานๆได้เลยนะคะ ยังอยู่ในวัยเรียน หนูไม่ใช่วัยที่จะมาหาแฟนนะคะ ไม่ใช่วัยที่จะมาคิดหาแฟนฝรั่ง หนูอยู่ในวัยเรียนต้องตั้งหน้าตั้งตาเรียนนะคะ ไม่ใช่มาหมกมุ่นที่จะคิดหาแฟนหนุ่มต่างชาติ โอ้ เห็นป้าเห็นน้าข้างบ้านเขามีแฟนต่างชาติแล้วก็อยากมีเหมือนกัน แต่คุณรู้ไหมคะว่าน้าน้าป้าป้านั่นคือเขาอายุถึงเกณฑ์เขามีวุฒิภาวะกันพร้อมแล้วหลายๆคนเขาเรียนจบมีหน้าที่การงานกันแล้ว แต่ในขณะที่หนูหนูเรียนยังไม่จบ บางคนยังใส่เสื้อคอซองกันเลยอยู่เลยนะคะ นะคะ ก็คืออยากให้ระลึกแล้วก็ตระหนักดูให้ดีว่ามันไม่ใช่ มันไม่ถึงเวลา มันไม่ มันไม่ใช่อายุที่เหมาะสมเหมาะพอควรที่จะหาแฟนฝรั่ง แฟนฝรั่งหรือเด็กๆฝรั่งเขาไม่หนีไปไหนนะคะ เขาไม่หนี ฝรั่งเขาก็ยังอยู่ประเทศเขา หนูก็ยังอยู่ประเทศไทย หนูเรียนจบ มีงานมีการทำเมื่อไหร่ อายุถึงเกณฑ์เมื่อไหร่ ฝรั่งพวกนี้เขาก็ไม่หนีไปไหน ถึงตอนนั้นหนูมาหาแฟนฝรั่งมันก็ไม่สายค่ะ เพราะฝรั่งมันไม่หนีไปไหนนะคะ เขาไม่ได้หนีไปไหน ประเทศยังอยู่กันนะคะ นะคะ ฝากให้สาวๆเด็กๆนะคะ น้องๆหลานๆทั้งหลายนะคะ ให้ ตั้งหน้าตั้งตาเรียนนะคะ ให้ตัวเองนั้นสร้างความภาคภูมิใจกับครอบครัว สร้างความภาคภูมิใจกับพ่อแม่วงตระกูลนะคะ ให้เรานั้นตั้งหน้าตั้งตาเรียน ถาม พิมพ์นะคะ ว่าพิมพ์แต่งงานอายุเท่าไหร่ พิมพ์แต่งงานตอนอายุสามสิบปีนะคะ สามสิบปี เรียนจบนะคะ เรียนจบปริญญาตรีสองใบ เออ ปริญญาที่ไทยสองใบนะคะ ถึง ถึงได้แต่งงานตอนอายุขนาดนั้น เพราะอะไร เพราะฝรั่งสมัยนี้นะคะ ฝรั่งสมัยนี้เขาก็เลือกคน เขาก็ดูคนเหมือนกัน ยิ่งแบบว่าสังคมทุกวันนี้นะ สาวๆมาจากทุกวงการสาขาอาชีพ บางคนมีหน้าที่การงานดีมาก บางคนมีหน้าที่การศึกษาดีมากอะไรต่างๆ ฝรั่งเขาก็ต้องการเลือกคนกลุ่มนี้มาเป็นภรรยา เพราะอะไร เพราะคนที่มีวุฒิภาวะ คนที่มีการศึกษาดีอะไรต่างๆ คือพวกนี้ก็คือมันเชิดหน้าชูตาเขาได้เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ ฝากน้องๆหนูๆนะคะว่ากลับไปคิด คิดให้ดี กลับไปเรียน ตั้งหน้าตั้งตาเรียน ไม่ต้องเสียเวลามานั่งคิดแชทหาฝรั่งหรอกค่ะ แล้วก็ฝากถึงครอบครัวพ่อแม่นะคะ คนไหนที่ พาลูกๆเด็กๆนะคะ ไปสมัครบริษัทรับจัดหาคู่ตั้งแต่เด็กๆ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อะไรต่างๆนะคะ หยุดคิดได้แล้วนะคะ คุณเป็นพ่อแม่คุณสมควรที่จะให้การศึกษาแก่เด็ก แก่ลูกของคุณ ให้เขามีหน้าที่การงานให้เขาเรียนจบ ถึงตอนนั้นคุณแนะนำเข้าไปบริษัทรับจัดหาคู่ก็ไม่สายนะคะ บริษัทเขาไม่ปิดหนีไปไหนค่ะ บริษัทมีเป็นร้อยๆที่ไทยนะคะ ที่พร้อมที่จะเปิดให้กับ พวกคุณในกรณีที่ลูกๆของคุณนั้นเรียนจบมีหน้าที่การงาน มีวุฒิภาวะพร้อม เพราะการที่ มีวุฒิภาวะที่พร้อมนะคะ ผลวิจัยในต่างประเทศนะคะ มันมีผลต่อการใช้ชีวิตคู่นะคะ หากวุฒิภาวะไม่พร้อมนะคะ มันก็อยู่ด้วยกันยากนะคะ อันนี้ก็ฝากสาวๆ เด็กๆ น้องๆ หลานๆ ทั้งหลายนะคะ ให้ตั้งหน้าตั้งตาเรียน การเรียนคือสิ่งสำคัญที่สุด สร้างอนาคตตัวเอง สร้างความภาคภูมิใจให้ตัวเอง สร้างความภาคภูมิใจครอบครัวพ่อแม่พี่น้องก่อน เรียนจบมีหน้าที่การงานทำ ถึงตอนนั้นจะหาแฟนฝรั่งก็ไม่สายนะคะ ฝรั่งไม่ได้หนีไปไหนนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ ก็ขอแรงกายแรงใจสาวๆช่วยกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ